สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ห้องครูเม่นทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสามนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายของผลต่างนะครับ ก็จากสูตรนะครับ สูตรนี้ก็เราพูดกันมาบ่อยแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใช้สูตรนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าพหุนามอยู่ในรูปของหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเราสามารถแยกออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสอง บวกหน้าคูณหลังแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือที่จะทำให้เราเข้าใช้สูตรนี้ได้คือนักเรียนจะต้องจัดรูปครับให้พหุนามนั้นอยู่ในรูปของ หน้ากำลังสามนะครับ ให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามให้ได้นั่นเองนะครับ จะต้องจัดรูปให้ได้ ซึ่งก็นักเรียนก็อาจจะใช้แบบว่าไปกดเครื่องคิดเลขดูเนาะว่าตัวเลขตัวนี้คืออะไรยกกำลังสามซึ่งในการกดเครื่องคิดเลขเนี่ยครูได้พูดไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกๆที่เราเรียนนะครับ นั่นก็ไปดูได้นะครับครูก็จะไม่พูดแล้วเนาะนักเรียนก็คิดว่าถ้าจะทำได้ใครทำไม่ได้ยังไงก็ inbox เฟซส่วนตัวเข้ามาได้นะครับแชทส่วนตัวเข้ามาได้หรือกลับไปดูในคลิปแรกก็ได้เช่นกันนะครับได้สาธิตไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ แปด เอ็กซ์ กำลังสามลบยี่สิบเจ็ดครับแน่นอนว่าตรงนี้มันยังไม่เป็นรูปร่างตามสูตรนี้ถูกไหมครับมันยังไม่เป็นรูปร่างตามสูตรนี้นะครับ แล้วก็มาจัดครับแปดครับแปดคืออะไรกำลังสามนะครับแปดคืออะไรกำลังสามเราก็จะได้ว่าแปดเนี่ยมันคือสองกำลังสามครับสองกำลังสามมันคือสองกำลังสาม นะครับอ่ะ x เนี่ยก็คือ x กำลังสามอยู่แล้วแหละแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ลบกับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคืออะไรกำลังสามก็คือสามกำลังสามถูกไหมคะสาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าตาเป็น แบบนี้เนาะแสดงว่าก้อนหน้าเนี่ยมันคือ x สอง x ทั้งหมดยกกำลังสามลบด้วยสามกำลังสามนะครับก้อนหน้าคือ สอง เอ็กซ์ ก้อนหลังคือเลขสามจากนั้นเราก็เอาเข้าสูตรนี้เลยเราก็จะแยกออกมาได้เป็น ก้อนหน้าใช่ไหมหน้าลบหลังหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหลังก็คือสาม อ่าคูณกับ หน้ากำลังสองหน้ากำลังสองหน้ามี สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อันนี้คือทั้งหมดยกกำลังสองนะ นักเรียนเวลาเขียนเนี่ย นักเรียนเอากำลังไปไว้ข้างนอกวงเล็บหน่อยนะครับ หลายคนเห็นจากการตรวจการบ้านเนี่ย สองอ่ะไปอยู่ข้างในวงเล็บนะครับ ซึ่งไม่ถูกเนาะ มันเป็น อันนี้คือสองมันยกกำลังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บวกกับหน้าคูณหลังใช่ไหมหน้าก็คือ a นี้ สอง เอ็กซ์ คูณกับหลังก็คือคูณกับสาม แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสามนะครับ บวกด้วยหลังกำลังสามเอ้ยหลังกำลังสอง หลังกำลังสองก็คือสามกำลังสอง ก็จะได้ตัวนี้โอเค ทีนี้จัดให้ ทำให้มันไปอยู่ในรูปของเสร็จแล้วนะครับ อืม เราข้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมถูกไหมเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม เหมือนเดิม ส่วนนี้เวลานี้อย่างที่บอกครับว่าเราต้องคูณเนี่ยกระจายกำลังสองเข้ามา สองกำลังสองก็จะกลายเป็นสี่ครับ เป็น สี่ x กำลังสอง บวกกับ สอง สาม หก เป็น หก เอ็กซ์ นะครับ บวกกับ สามกำลังสอง เป็น เก้า นั่นเอง ก็จะได้ การแยกตัวประกอบออกมาเป็นอันนี้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคนะ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า x กำลังสามลบหกสิบสี่ครับ เราก็จะต้องจัดตัวนี้ให้อยู่ในรูปของกำลังสาม ร้อยยี่สิบห้า มันก็คือมันลงท้ายด้วยเลขห้าอ่า ก็ลองเช็คห้าใช่ไหมมันคือห้ากำลัง สามนั่นเองนะครับ คูณกับ x กำลังสาม ส่วนหกสิบสี่ครับ หกสิบสี่คือสี่กำลังสาม นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ ก้อนหน้าเนี่ยคือ ห้า เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสาม ส่วนข้างหลังคือสี่กำลังสาม ก้อนหน้าคือ ห้า เอ็กซ์ ก้อนหลังคือเลขสี่ถูกไหมครับ แล้วก็จัดรูปอ่าแยกตัวประกอบตามสูตรครับ หน้า ลบหลัง ถูกไหมครับ คูณกับ หน้ากำลังสองอ่าหน้ากำลังสองอย่าลืมเลขสองนะครับ อยู่ข้างนอกวงเล็บนะ ยกกำลังสองของบรรทัดนี้อยู่นอกวงเล็บ บวกกับ หน้าคูณหลังถูกไหมครับ หน้าคูณกับหลังก็คือสี่บวกกับหน้าคูณหลังบวกกับ หลังกำลังสองอ่าแบบนี้ทีนี้มาจัดให้รูปเป็นรูปสำเร็จนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบสี่ ไหมครับ ส่วนอันนี้ยกกำลังสองกระจายเข้ามาข้างใน ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้าครับ เป็นห้า ยี่สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวกกับ ห้า สี่ ยี่สิบอ่ายี่สิบครับ ยี่สิบ เอ็กซ์ บวกกับสี่กำลังสองก็คือสิบหกนั่นเอง ก็จะแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับ ง่ายอยู่นะ เพียงแค่จัดรูปให้มันได้ตามที่โจทย์กำหนดอ่าตามที่สูตรเขากำหนดมาให้เราใช้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำลองทำนะครับ แยกตัวประกอบต่อไปนี้นะครับ ที่มีทั้งหมดสี่ข้อนะครับ มีสี่ข้อดังต่อไปนี้ ให้เรียนลองทำนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมให้เรียนจดบันทึกตามที่ครูสอนในคลิป ทำแบบฝึกหัดอะไรให้เรียบร้อย และอย่าลืมเขียนชื่อที่ส่วนท้ายของ งานของตนเองด้วย จากนั้นถ่ายภาพให้เห็นชื่อชัดเจน งานชัด งานชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปใน Classroom หรือใครที่ไม่ได้ มีปัญหากับ Classroom ก็ส่งที่แชทส่วนตัวได้ ครูก็จะตรวจให้คะแนนในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนครับ